ดูก่อนนะ
ดีค่ะทุกคน วันนี้พาไปดู เทศกาลดอกไม้วันปัจฉิมกันนะจ๊ะ นี่ เมื่อวันนั้นวันที่ สิบสี่ กุมภาใช่ไหมทุกคน วันนี้ปัจฉิมอีกแล้วค่ะ เป็นเทศกาลที่พ่อแม่ต้องเสียเงินให้ลูกๆนะคะทุกคน <laughs> ภูมิใจดีไหมคะทุกคนคะ เป็นวันปัจฉิมของเด็กมสามกับเด็กมหกนะคะทุกคน พ่อแม่ภูมิใจเนาะ <laughs> วันเสียตังค์ของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนนะคะ มาเดินดูดอกไม้ค่ะทุกคนวันนี้มีมีเกือบสิบประมาณสิบร้านได้นะเอ็มว่านะน่าสิบร้านได้ แล้วก็เอ็มก็ไปอุดหนุนเพื่อนรอบที่แล้วก็เพื่อนอีกคนรอบนี้ก็เพื่อนอีกคนหนึ่งทุกคน ก็ไปค่ะ ไปเดินดูเทศกาลวันปัจฉิมกันนะคะ ว่ามีดอกไม้อะไรสวยๆสวยๆน่ารักกันบ้าง ตามมาตามมา นี่ทุกคนพวงมาลงพวงมาลัยมีหมด จะเอาแบงค์อะไรล่ะคะ ทุกคนค่ะมีหมดค่ะ นี่พวงมาลัยเป็นเงินก็มีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ทำน่ารักนะ เราก็จะไปจอดอยู่ร้านเพื่อนนานหน่อยค่ะทุกคนเพราะร้านเพื่อนร้านอื่นเราก็ไม่กล้าจอดนานนะ เราไม่ได้ซื้อเขาเดี๋ยวเขาจะแบบแบบมองหน้าเราหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เราก็ขอเขาถ่ายเล็กๆน้อยๆเนาะเออ ให้เพื่อนๆมาดูว่าดอกไม้ตุ๊กตาสวยๆที่เขาแบบแต่ละร้านเขาทำกันมาคือเก่ง เก่งมากเขามีหัวทางด้านนี้เนาะเหมือนเพื่อนเอ็มอะเพื่อนรุ่นน้องเขาเก่งนะเขาเป็นช่างเสริมสวยเหมือนกัน เวลาเขาไม่เข้าใจอะไรเขาจะโทรมาหาเอ็มเรื่องเรื่องของ โดยเฉพาะที่เขามีงานเทศกาลพวกอ่าปัจฉิมวาเลนไทน์เขาจะทำของพวกนี้ขายนะเขาเก่งนะเอ็มไม่มีความสามารถเอ็มบอกได้เลยทุกคนเอ็มเอ็มทำไม่เป็น เอ็มทำของละเอียดละอ่อนโอ้ยสวยๆงามๆไม่เป็นหรอกทุกคนเลย นั่นแหละเป็นแค่อะไรนะทำเสริมสวยกับทำน้ำกะทิขายนี่แหละ <laughs> ดูทุกคนกระจุกกระจิกโอ้ยน่ารักไปเสียหมดเพื่อนๆเอ้ยดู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  แม่เจ้าคุณเอ้ยขยันมาหลอกเด็กๆเนาะให้พ่อแม่ก็เสียตังค์ <laughs> นี่แต่ละช่อทุกคนสวยๆทั้งนั้นนี่ดูร้านของเพื่อนนะ
ตาเอ๋
ไปอุดหนุนเพื่อนมา
น้อยตั้งไหน ตั้งไหน
เนี่ย
เนี่ยเลือกเอาพี่เอ็มอันนี้สวย
ร้านสวยๆทั้งนั้นแหละ ติดใจอะไรไหมทุกคนติดใจปลาจ้าปลา
พี่น้อยบอกพี่เอ็มร้อยห้าสิบใช่
เออ
ทูปลาทู
อันนี้ก็ได้เอามาให้
เป็นไงทุกคนนะ
ดูก่อนก็ได้เอาไป
เออ ดูก่อน เดี๋ยวใส่ตังค์ให้มัน
กระจิ๊ด
ตัวเองมีตังค์เปล่าอ่ะ
ตังเสียบนี้แล้ว
สารพัดที่จะทำไอเดียเขาดีนะ
เออเดี๋ยวพี่โอนให้ เออ
เอ็มโอ้อย่าหวังเลยทุกคนเอ็มพูดตรงๆเอ็มไม่มีความสามารถจริงๆของพวกเนี้ย โอ้ยเปิดไฟกระพริบกระพรับนี่ช่อสีชมพู
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อ่าเอ็มจองช่อนี้นะทุกคนนะช่อสีชมพูแล้วก็
ใช่ไหม นี่เธอยังดีนะได้ข้างใน
แบงค์นิดๆหน่อยๆสิ่งที่ลูกสาว
เธอมาแต่เช้าเลยเหรอได้ได้ข้างใน
เขาภูมิใจ <laughs>
ข้างในนั่นเขาอยู่ข้างนอกเขาเพิ่งเข้ามา
นี่ทุกคนเป็นไง
อ๋อเหรอ
ไม่กล้าเข้าไปเพราะเด็กมันมานั่ง
น่ารักทั้งนั้นน่ะชอบนะ
อ๋อ
พวกดอกทานตะวันอะไรก็สวยนะทุกคน
เออเออเออ
น่ารักมากๆโอ้โหทุกคนเอ้ยนี่พวงมาลัยนี่ขายดีมากขายดี
สิบบาทจ้า
อืม
มากมียี่สิบ
กระจุกกระจิกเนาะเธอเนาะ ขยันเหลือเกิน
เมื่อเช้ามีแบงค์ยี่สิบด้วยนะ
มาทำ
จริงเหรอ
แต่ว่ามันหมดไปแล้วขาย
เตรียมกัน
เอ้ยยะ
ขายดีมาก
มี
นี่มีปลาทู
ทำมาเยอะไหม
มี
เดี๋ยว
อันนี้นึ่งแล้วนะอันนี้สดจากทะเลกระตายังใสอยู่เลยกระตาใสปิ้งเห็นไหมอันนี้นึ่งแล้วอันนี้
โอ้จ้า โอ้ยแม่ค้า
แม่ค้าก็
กินได้เลยจ้ะ
โอ้แม่ค้าโปรโมทเว้ย
พูดโปรโมทดีเหลือเกินเพื่อนฉัน <laughs>
อันนี้เดี๋ยวฉันเอานะ
อันนั้นกินได้เลย
น่ารักมาก
อันนี้กินได้เลยโอ้อันนี้ยังกินไม่ได้นะทุกคนนะ
ได้ นั่นตาใสปิ้ง
อันนี้ตาใส่ปิ๊งต้องไปนึ่งก่อนนะคะ
สรุปไปตกปลามาได้หนึ่ง่ตัวจ้ะทุกคนจ๋า
ใช
เยอะเยอะ
อ่า
ขายดีนะ
ปลาใส่วิ้งไหมอันนี้ปลาสดนะไม่ได้นึ่งนะทุกคนตาใส่วิ้งอยู่เลย
จริงเหรอ ตัวเท่าไหร่นี่
สามสิบ
เออเข้าใจเอามาเนาะ
โอ้ยแม่ค้าเอ้ยตั้งใจพูด
ขึ้นจากทะเล
มันขึ้นจากทะเลสดๆนะคะทุกคนสดๆจากทะเล
บอกฉัน แม่ทุกคนน่ารักมาก
อืม
น่ารักทั้งนั้นเลยทุกคนเอ้ยของวาเลนไทน์ไอของไอ้วันงานไงอะไรนะงานปัจฉิมโอ้ยตายแหละ
เอาไปใส่พวงกุญแจรถนะ พี่ต้องเอาสดใช่ไหม
พูดลิ้นพัน
ใช
พี่ต้องเอาสดเอาตัวนี้งั้นนะเอาสด <laughs> เอาตัวนี้
่ สดสดสวยนะ
เอาตัวนี้
สดดูสวยอ่ะ
เออ
พูดลิ้นพันกันไปหมดแล้ว
ดูแบบเป็นปลาดีอะ
ก็เดินดูของสวยๆงามๆกันต่อนะทุกคนนะ
วิบวับวิบวับ
อืม
ก่อนลูกค้าจะมาผ่านหมด
นี่ริบริบรับรับทุกคนเอ้
ฐานหมด
นี่ระวังไฟช็อตนะนั่นแหละก่อนลูกค้าจะมาผ่าน
ยนี่ของลูกสาวช่อนี้นะทุกคนแล้วก็
หมายฐานหมด
เก็บแบงค์ไปเล็กๆน้อย
เต็ม
เออ
ๆหวานแหววแต๋วจ๋า
ปิดใช่ไหม
ให้พี่ชายเขาพาไปให้นะทุกคนเอ็มไม่ได้ไปนะไม่ได้ไป
เป็นค่ะ อ๋อพี่ได้
เสื้อเสื้อ ผีเสื้อใจร้า
เฮ้ยแต่ช่อนี้สวยนะน้องออย
ย ดอกไม้ก็เลยใจอ่อนได้แค่นี้แหละพอแล้ว
น้องออยเท่าไหร่นี้ช่อนี้
นี่ไงล่ะคะ
เดี๋ยวคลิปไม่มีคนดูหลังจากนี้ <laughs> เดี๋ยวเพลงก็ขายไม่ออก
ไหนอะ สองร้อยยี่สิบ ถ้าแบบนี้เอาเงินเสียบได้ไหม
ของลูกสาวจ้า
เก็บได้
อยากได้แบบนี้
แล้วก็จะตั้งตั้ง
เอออยากได้แบบนี้
ที่จริงเป็นคนชอบสีแดง แต่พอมาเห็นสีชมพูวันนี้โอ๊ยตกหลุม ตอนแรกว่าจะเอาช่อนี้ เปลี่ยนใจไปเห็นสีชมพูโอ๊ยตายแล้วสีชมพูมันน่ารักขนาดนี้
สองพัน
ฮะ
สองพัน
สองพัน
พอไหม
เอาแบงค์อะไรอะ
สวยงาม
แล้วแต่น้อง
แบงค์พันมา
อาราม
หาง่ายๆ
ดูวันนี้เดินดูของปัจฉิมนะคะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาดูความสวยความงามกันค่ะ
แบงค์พัน
มาดูน้องตุ๊กตามาดูดอกไม้ดู เป็นเป้แบบนี้ก็เคโร
แต่น่ารักนะอันนั้นนะ
<coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยทุกคน
น่ารักใช่ไหม เออ
แต่สีโรสสีโรสสวยงาม ทุกคนเอ้ นี่แหละพ่อพ่อแม่แม่หมดกันไปหลายแล้ววันนี้ <laughs> อืม นี่แค่มสามนะทุกคนเดี๋ยวมหกนะ
แบงค์ห้าร้อยไม่น่าจะมี
เหรอ
ถามพี่ชายเขาบอกว่าจะให้อะไรน้องเขาบอกว่าเราก็ซื้อช่อดอกไม้แล้วก็เสียบเป็นเงินให้น้องแล้วกัน
แบง แบงค์ยี่สิบหมดเลยใช่ไหมวันนี้
อ่า
ทำไม่ทันทำอีกไหมนั่นแบงค์ยี่สิบ
พี่ชายพี่ชายก็โอ้ยอุตส่าห์
นี่อยู่ถึงกี่โมงนี่
นั่งรถมาจากหัวหินทุกคนมางานปัจฉิม
ใช่
แต่ตอนอยู่ด้วยกันนี่โอ้ยทะเลาะ
ใช่เลย เพราะเดี๋ยวสิบเอ็ดโมงครึ่งนี่เต็มแน่
นี่เป็นไง น่ารักเนาะ หลอกล่อเราดีเหลือเกินอ่ะ เห็นมาตอนเย็นนะทุกคนเอ้ยพะรุงพะรังเต็มมาสองกระเป๋า ตอนไปก็สองกระเป๋าตอนกลับมาสองกระเป๋าเหมือนกัน <laughs> เขาสั่งของออนไลน์อ่ะทุกคนที่เป็นกระเป๋ากระเป๋าใบละยี่สิบอ่ะเออเขาเข้าใจสั่งเนาะเด็กเดี๋ยวนี้นะน่ารักน่ารักไปแจกเพื่อนๆเขาอืม เขาก็ใช้เงินส่วนตัวของเขานะเขาก็ไม่ได้ขอเรานะ เพราะว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องหาเงินน่ะใช้ช่วงปัจฉิมซื้อของให้เพื่อนๆก็เลยบอกว่างั้นก็ต้องขึ้นลุกขึ้นมาช่วยแม่ทำมะพร้าว
อ๋อเหรอ ทำอะไรสอบอะไรได้
เสาร์อาทิตย์
ฮะ เหรอ
ให้นางได้รู้จักการหาเงินทุกคน
เออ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 โอ้เก่งเนาะ
เสาร์อาทิตย์สองอาศุกร์ศุกร์กับเสาร์ศุกร์เสาร์นะทุกคนนะเขาได้ช่วยงานสองวันเขาก็ได้ตังค์ไปซื้อของ
เออ
ให้เพื่อนๆเขาเนาะให้เขาได้ภูมิใจว่าเออเนี่ย หาด้วยตัวเขาเองนะอะไรแบบเนี้ย นี่ทุกคนอุ้ยสีม่วงนี่เอ็มชอบทุกคนเอ็มเป็นอะไรที่ชอบสีม่วงมากชอบมาก เด่นมากสีม่วงเมื่อกี้สวยมากมากทุกคนสวยจริงๆให้ภาพก็เล่าเรื่องเนาะ
ว่ามาก็เลยเดินมาแล้ว
นี่คือดอกไม้วันปัจฉิมจ้ะทุก
สี่สิบอ่ะ
ดอกทานตะวัน
คน
โกหกถ้าโกหกมันน่ารักแต่กะว่าให้ไม่ครบทุกคนได้ป่าวะเดี๋ยวนะดูก่อน
วันนั้นดอกไม้วาเลนไทน์วันนี้ปัจฉิมค่ะ ที่เดิมเหมือนกัน
เอ็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่เก่าเวลาเดิม
อรุณีอรุณีเธอจะส่งขนมมายั่วฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
สามโหลมันก็สามร้อย สามโหลก็สามร้อยแล้วก็เหลืออีกสี่อัน
ทุกคนเอ้ยดูดิ ประเภทแบงค์ยี่สิบนี่ดีมากขายดีมากนะเพื่อนบอกนะว่าขายดีมาก ดอกไม้ดอกเล็กดอกน้อยทุกคน เดี๋ยวนี้ของน่ารักนะทุกคนแล้วก็มูลค่าก็ไม่ได้ว่าแพงเนาะ มูลค่าก็ไม่ได้ว่าแพงอะไรค่ะทุกคนค่ะ เป็นไงคะทุกคนเดินดูกันไปเรื่อยๆนะ กันไปเรื่อยๆ เราก็ต้องทันเหตุการณ์หน่อยนะเพื่อนๆเนาะ <laughs> อืมสวยงามนะเพื่อนๆเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะทุกคนเป็นไงเป็นไง ชอบปลามาที่ปลาอีกแล้วสรุปได้ปลากลับบ้านหนึ่งตัว นี่นี่ วันนั้นเอ็มไปเจอที่อัมพวาแต่ไม่ได้ซื้อลืมทุกคนเอ็มว่าจะเอาตัวใหญ่มาเพราะเป็นหมอนข้างได้เนาะ ตัวเบลเลอร์เลยลืมซื้อวันนั้น เอาตัวเล็กไปก่อนแล้วกันทุกคนสรุปตกปลาได้หนึ่งตัวจ้าเช้านี้ ตกปลาทูค่ะเอาปลาทูที่แบบว่าไม่ได้นึ่งทีนะทุกคนอันนี้นึ่งนึ่งไม่เอา
ฉันไม่มาแล้วแหละงั้นตรงนี้
อันนี้ก็ร้านเพื่อนอีกร้านหนึ่งค่ะทุกคนร้านเพื่อนอีกร้านหนึ่ง
นั่นแล้วพ่อแม่ตอนเล็กคงขายไข่ได้พ่อแม่
แต่รอบที่แล้วไปอุดหนุนเขาแล้วนะรอบนี้ก็ไปอีกร้าน
บอกลูกชายว่าเดี๋ยวมาดูลาดเราให้
เนาะ
อืม
สลับกันสลับกัน
อ๋อ
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ
เดี๋ยวพอได้มาซื้อให้น้องเขา
ก็ยังไงก็เป็นช่วงเทศกาลปัจฉิมเนาะอ่ายังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะค่อยๆเติบโตไปทีละนิดทีละนิดนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะ เพราะว่าช่องของเอ็มเราทำหลากหลายเรื่องราวค่ะทุกคน รวมอยู่ในช่องเดียวของเอ็มนี้เลยเนาะ กดกระดิ่งกันไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าเอ็มจะทำคลิปอะไรออกมาอีกนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะดอกไม้สวยๆจ้าไปแล้วจ้าบายบาย